ข้างหลังอ่ะ
เจาะอ่ากระเบื้อง
โจรสไปเดอร์แมน ไหน เนี่ยเลยรอยเนี่ยเหรอ
นู่นนะตรงอะไรนะ
รอยบินบินเนี่ยนะ
รอยรอยเป็นบินนะนะ
ฮะ
ดูรอยมันไม่น่าออกตรงนี้
มันต้อง
กองอยู่นู่น
ใช่ใช่ใช่
ผมขนออกไปด้วย
ตัวในห้องครับในห้องสองตัวเลยมีห้องนู้นกับห้องห้องข้างบน แต่ตัวนี้ไม่มีตัวนี้ตัวนี้มันไม่มีอ๋อ คือสืบมารอยแกะรอยนิ้วมือเพราะมันมีมันมีพวกรอยเท้า อยู่ข้างบน
ต้องเออ
ดูได้
อันนี้แอร์นอกตัวหนึ่งแล้วตัวไหนอีกตัว
ตัวในห้องครับในห้องสองตัวเลยมีห้องนู้นกับห้องห้องข้างบน มันรื้อสะเละเทะเลย
อืม คือถอด
มีไฟมีไหมไฟมีครับแต่ว่ามันดึงสายไฟ มันถอดถอดตู้เบรกเกอร์ไป มา อ่ะมันไม่กุญแจรถมาไม่รู้ด้วย
ฉันมีปัญหาอย่างเงี้ย เฟิร์นเอาตังค์มาสองแสนซื้อโทรศัพท์
ไฟ
เครื่องที่เอาไป
สองครับ
ตู้เย็นสองแอร์สอง
แอร์สอง
ผ้าที่ทั้งเก่าทั้งใหม่ที่เอาตัดไปแล้ว
ตู้สายไฟมันก็รื้อไป
อืม
เอาแอร์ไป
เออ
รื้อหมดเลย
พี่ชื่ออะไร
เอ่อวรุษครับ ชื่อเต้ยก็ได้ครับ
เท่าเท่าเสลีย
ตอนแค่ไหนครับ
ว่าว่า
วรุษ
อืมรั้วใหญ่รั้วใหญ่
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตอนที่เนี่ยเขาจะกลับมาอยู่นี่แหละอีกไม่กี่วันเนี่ยเขาจะทำบ้านนี้แล้วก็จะทำ น่าจะได้ ดีมาเดือนตั้งแต่สองปีสองปีกว่า ไม่เดือนธันวาคมพฤศจิกาเนี่ยผมเข้ามาดูของไงเพราะมันยังอยู่ครบแต่วันนี้ข้าจะมาตู้เย็นตู้เย็นสองตู้มีตู้นี้กับตู้ลำ
คอมตู้เย็นนี่ใช่ไหม
ใช่
มันไม่เอาตู้ไปละ
ตู้กล้องบ้านหนูนะน้ำเงินไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า
อืมแต่ไม่รู้มาเอาวันไหนเลย
ปิด
ใช่ไม่รู้มาวันไหน
ปิดวาล์วน้ำก่อนเข้าไปก่อเหตุ
ปีรอน้ำ
ไอ้ที่ห่อกองตัวนั้นก็คือของในบ้านเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับมันมาโยนไว้
ปกติมันอยู่ในบ้านใช่ไหม
ที่เมื่อเมื่อเช้ามาเจอยังไงบ้างก็รู้ว่าบ้านถูกงัดนะครับ
ก็มาเจอก็ปุ๊บก็โทรแจ้งโทรแจ้งตำรวจเลยแล้วก็เขาส่งร้อยเวรเข้ามาดู
อืม
เข้ามาดูพื้นที่แล้วก็จดรายการแล้วก็ถ่ายรูปให้ตำรวจ
อืม ร่องรอยลักษณะการงัดบ้านเขางัดยังไงครับ
เปิดหลังคา
อืมเปิดหลังคา
ใช่เปิดหลังคาสองแผ่นแล้วก็ตาม ตามภาพเลยที่มันเอาของไป
อืม
มันเป็น
มีอะไรมีอะไรบ้างที่เอาไปอ่ะ
ก็คอมแอร์สองตัวแล้วก็แอร์สองแล้วก็พวกเสื้อผ้าแล้วก็ผ้าแล้วก็มีมอเตอร์ตัวดึงตัวดึงผ้าแล้วก็ใส่ไฟพวกหลอดไฟ แล้วก็พวกข้าวของพวกผ้าปูที่นอนพวกหมอนอย่างเงี้ย มันก็เอาไปหมดเลย
อืม เครื่องใช้ต่างๆ
ใช่เครื่องใช้ต่าง
ที่ที่สามารถใช้เห็นบอกว่ามีก๊อกน้ำก๊อกน้ำก็ถอดออกไปหมด
ๆก๊อกน้ำก็ถอดไปในห้องน้ำแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น
เครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
อืม
ใช่
แอร์กี่ตัวครับ
แอร์สองครับ
ตู้เย็นด้วย
ตู้เย็นก็แค่มอมอเตอร์อย่างเดียว
คอมแอร์
คอมแอร์อย่างเดียว
คอมแอร์สองตัว
คอม
ตัวตู้ไม่เอาไป
อืม
ตัวตู้ไม่เอาเอาแต่คอมแอร์
เอาแต่คอมไปแอร์ไป
ใช่
อืม
ตู้ลำบากออกยาก
อืม อืม
เลยเอาแต่คอมแอร์
ล็อกหน้าต่างแต่ไม่มีการเปิดประตูเปิดประตู
อืมของพวกนี้ส่วนมากมันจะเป็นพวกชิ้นเล็กมันทราบมันออกได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเปิดหลังคาสองแผ่นนี้มันกว้างก็เป็นเมตรแล้ว
อืม
ฮะ
อืม
เพราะแอร์มันก็ตัวแค่มันตัวมันเล็กก็แค่มันยาว
ครับ
อืม
ใช่คอมแอร์มันก็เอาง่ายหน่อยมันคอมแอร์ก็คงน่าจะ
อืม
ห้อยลง มันคงไม่น่ามันนะขึ้นหลังคาหรอก
ครับ
อันนู้นมันอยู่หลังบ้านอยู่แล้วมันออกลงง่าย
อืม ครับ
เพราะมันอยู่บนหลังคา
ฮะ
ก็แค่หย่อนลงมา
ปกติเราเข้ามาดูบ้านที่นี่บ่อยไหมครับ
ไม่ค่อยบ่อยครับก็
อืม ส่วนมากอะเก็บของ
นาน เก็บของมากกว่า
หลายหลายเดือนไหมครับเป็นเดือนหรือหลายเดือนเป็นเดือนใช่ไหม
เป็นเดือนครับ เป็นเดือนกว่าจะเข้ามา
อืม
แต่ที่ล่าสุดก็น่าจะเป็นปีที่แล้วมันไม่ธันวาก็พฤศจิกาเนี่ยแหละ
อืม
อืม
อ๋อก็หลายเดือนอยู่เนี่ย
ใช่หลายเดือนแล้วก็นี่กะว่าจะมาผ้าก็เลยเจอสภาพนี้
นะ ฮะ
ก็คือบ้านนี้เราเอาไว้เก็บผ้าอย่างเดียว
เก็บผ้า
เก็บผ้าแล้วก็มีมาอยู่มาอาศัยไหม
มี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 แบบอ่าพี่เจ้าของบ้านเขา เออมาข้างในเนี่ยเขาก็จะมานอนบ้านนี้
อ๋อ
อืม
แต่ว่าหลัง น้อยที่จะมานอน
อืมอืม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นบ้านเราเองเลยใช่ไหมไม่ใช่บ้านเช่าใช่ไหม
ใช่บ้านเราเองบ้านซื้อครับ
ซื้อ
อืม
ซื้อเลย
รีเห็นว่า renovate ไว้นานไว้นานหรือยัง
ใช่รีโนเวทใหม่ นานนะครับน่าจะเกินสองปีบ้านหลังนี้
อืม
อ๋อก็เพิ่งสองปีไม่นาน ใช่ไหม renovate ทิ้งเนี่ย
รีโนเวทไว้
เห็นผ้าที่มากองข้างหลังนี่เป็นผ้าที่คนร้ายเอาไปไม่ได้
ใช่คนร้ายมาทิ้งไว้ครับ
อ่า
คนออกมาแล้วมาทิ้งนึกว่าอาจจะเป็นพวกเสื้อผ้าใส่เงี้ยแต่มันไม่ใช่มันเลยไม่เอา
อืมผ้าพวกนี้เราเอาใช้ทำอะไรครับ
อืม
ทำเอาไว้ตัดเป็นพวกผ้ากางเกงครับ
อืมอันนี้เราส่งโรงงานหรือว่ายังไงครับ
ส่งโรงงานครับ
ส่งโรงงาน
อืม
อืม
คือตัดเอามาเย็บอีกทีนึง
ใช่ตัดมาเย็บอีกทีแล้วก็ส่งให้
ฮะ
อีกทีหนึ่ง
ฮะ มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นเนี่ย ที่เรา
ต้อง เอ่อ
เห็นเนี่ยประมาณ
ประมาณไม่ได้ต้องรอเจ้าของครับ
เหรอ
เพราะว่าเจ้าของกำลังมาเขาตอนนี้เขากำลังรีดการให้ตำรวจอยู่
อืม อืม
ว่าค่าเสียหายอยู่เบื้องต้นที่ประมาณเท่าไหร่
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับ
ฮะอยากฝากอะไรถึงโจรหน่อยไหมครับ
ฝากอะไรเลยครับไอ้พวกนี้มันไม่มีสมองอ่ะ
ฮะ
<laughs> ไม่รู้จะทำอะไรกิน
อืม
เออ
ก็เดี๋ยวเราเป็นหน้าที่ตำรวจนะครับที่เหลือ
อ่าฝากถึงตำรวจ
ก็ฝากถึงนั้นก็น่าจะจับคนร้ายเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวเขาจะดูตามกล้องวงจรปิดเส้นนู้นครับ
ฮะ ครับ
ว่ามันออกทางไหน
อืม
ประมาณนี้ครับ
ฮะ
ลักษณะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หรอกพวกเก็บขยะของเก่าขาย
หืม
ลักษณะการลักเนี่ย มันไม่ใช่โจรแบบนั้นหรอก พวกที่มันเก็บของเก่า
พวกรถเก็บของเก่าขายเงี้ยเหรอ
อืมลักษณะเนี้ย
พวกซาเล้งเหรอฮะ
พวกซาเล้งนั่นแหละ
มันจะมีมันจะรู้เหรอ
อันนี้มันจะต้องพาเพื่อนมาเอาอย่างนี้ลักษณะนี้มันจะต้องพาเพื่อน
ฮะ
เพราะว่า มันเอากระชั้นขนาดก๊อกน้องก๊อกน้ำมันยังเอาอย่างนี้แสดงว่ามันไม่ใช่นั้นหรอกพวกนี้แหละ
ฮะ อืม
ไม่ใช่โจรมืออาชีพหรอก
ขายของเก่า ไม่ใช่ขายของเก่า
วันนี้โจรกระจอกใช่ไหมโจรขี้ยาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
โจรติดไม่ไม่ใช่โจรติดจางยาหรอกพวกขายของเก่า
เออนะอืม
ขนาดก๊อกน้ำมันยังเอานี่มันไม่ถูกแล้วล่ะ ที่ถ้ามันถ้ามันถ้ามันรักจริงๆมันต้องอย่างนี้ไปด้วย